สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่าใครที่แอบติดตามชีวิตคุณอยู่ ค่ะการดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้ค่ะมาดูพลังงานผู้ที่พบ random ชุดนี้นะคะ ตรงไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ เป็นการดูโดยรวม นักษัตรวอก นักษัตรขาน ราศีเมถุน นักษัตรมะเสง ราศีสิงห์ ราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีกัน นักษัตรกระต่าย ราศีตุล ค่ะมาดูพลังงานผู้ที่ติดตามชีวิตคุณอยู่นะคะ อาจจะเป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ สลับพลังงานได้ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้ที่ติดตามชีวิตใครอยู่นะคะ ขอพลังงานหน่อยนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ เก้าเหรียญ สเต็ง สามถ้วยกับเก้าดาบ เก้าถ้วย คนที่ติดตามชีวิตคุณอยู่นะคะ เขาและคุณอาจจะเป็นเพื่อนกันได้นะคะ สามถ้วย หรือว่าเจอกันในงานปาร์ตี้งานสังสรรค์ได้ เพื่อนในสมัยเรียนประถมมัธยมได้นะคะ ผู้ร่วมงานได้ เขาคิดมากเรื่องของคุณนะคะ เก้าดาบนะคะ อาจจะมีอุปสรรคและปัญหาอยู่นะคะ คุณเปรียบเสมือนเก้าถ้วยนะคะ คืออันนี้คือตัวเขานะ คุณคือ เหมือนบ้านหรือว่าคุณคือสิ่งดีๆที่เขาอยากจะไปหานะคะ คุณเป็นเหมือนความอบอุ่นภายในใจของเขานะคะ ที่เขาอยากจะเดินทางไปหาคุณ คุณเป็นเก้าเหรียญในใจเขานะคะ คุณดูดีมีออร่านะคะ บางท่านอาจจะ โฟกัสที่ตัวของคุณเอง โฟกัสที่ การดูแลตัวเอง รักสวยรักงามนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเองนะคะ ถ้าเป็นชายก็ดูดูดีหล่อ smart นะคะ ถ้าเป็นหญิงก็สวยดูเด่นนะคะ เขาอาจจะเป็นนกตัวนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นน้องแกะ ที่เขามองคุณอยู่ คุณดูมีออร่า คุณดูมีแรงดึงดูดให้เขาอยากเข้าหานะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ เด็ดเดี่ยว คนที่ติดตามชีวิตคุณอยู่นะคะ บางท่านอาจจะเล่นดนตรีเป็นนะคะ เขาอาจจะอยากจะเล่นดนตรีให้คุณฟังก็ได้นะคะ มาดูกันต่อนะคะ เขาคนนี้ที่อยากที่ติดตามชีวิตคุณนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ Tower หนึ่งเหรียญ The Chariot Wheel of Fortune King of Swords เขาอยากจะบอกคุณว่านะ สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ มันเป็น The Tower นะคะ เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ เขาไม่ทันตั้งตัวนะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้น ตอนนี้เขาอาจจะเป็น King of Swords นะคะ เขาอาจจะดูนิ่งเฉยใส่คุณ ดูมีกำแพงกับคุณนะคะ ดูไม่สนใจคุณ หรือว่ามีกำแพงกับคุณ ดูนิ่งๆใส่คุณในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แต่ในใจเขานะคะ เขาอยากจะขอโอกาสกับคุณ อยากจะมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณ อยากจะเดินทางมาหาคุณนะคะ เขาและคุณอาจจะมีความแตกต่างกันได้ เชื้อชาติ ศาสนา ขนบธรรมเนียม วัฒนธรรม หรือแม้แต่กระทั่งอายุนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ ต่างประเทศ ต่างภาษาได้ Wheel of Fortune นะคะ เขาอยากจะเจอคุณนะคะ อยากจะพบหน้าคุณ อยากจะเจอคุณนะคะ มาดูฟังใจเขานะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างต้องขออภัยนะคะ โลกแห่งความฝัน ทำอะไรสักอย่าง บุษบา คานธี โฮม แค่มี กอด ปราสาททราย เท่ากับที่เดิม กลัว ขออนุญาตขยับนิดนึงนะคะ เขาคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนใส่แว่นได้นะคะ เขามีความรักความรู้สึกดีให้กับคุณ เขารู้ว่าเขาอาจจะเคย เขาอาจจะเคยทำเรื่องผิดพลาดระหว่างคุณกับเขาไปนะคะ มันพังทลายลงเพราะเขานะคะ ปราสาททรายนะคะ เหมือนทรายที่ก่อตัวแล้วมันพังลงอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าเป็นเพราะว่าเขาได้ทำสิ่งนั้นลงไปนะคะ เขาอยากจะกอดคุณนะคะ อยากจะอยู่ใกล้ชิดคุณ แค่มีคุณอยู่เคียงข้างนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะ เป็นนะคะ สิ่งที่เขาจินตนาการ คุณและเขาอาจจะมีการฝันถึงกันได้ เขาอาจจะส่งสัญญาณให้คุณฝันถึงเขา หรือเขาฝันถึงคุณนะคะ มีการรู้สึกถึงกันสื่อถึงกันได้ หรือคุณอาจจะเป็นคนในฝันของเขาที่เขาปรารถนาจะอยู่เคียงข้าง ปรารถนาที่จะ ชิดใกล้ ปรารถนาที่อยากจะกอดกับคุณนะคะ เหมือนสิ่งที่เขาเนี่ยค่ะจินตนาการมันอยู่ในความฝันของเขาด้วยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ยิ้มสวยเป็นตัวของตัวเองเป็นธรรมชาตินะคะ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกอบอุ่นใจ เหมือนเขาปรารถนาที่จะอยู่เคียงข้างคุณเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ มีพ่อแม่แล้วก็ลูกนะคะ เขาอยากจะทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ในความรู้สึกของเขา แต่ว่าในณปัจจุบันขณะนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เท่ากับที่เดิม เหมือนเขาก็แอบส่องคุณ คุณก็แอบมองเขาอยู่นะคะ โดยที่ไม่ได้ทำอะไรต่อกันนะคะ ต่างคนต่างมอง มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะว่าในภายในใจเขายังคงมีความกลัว ยังคงมีความคิดมาก คิดเยอะเรื่องของคุณอยู่ ในบางท่านอาจจะไม่สามารถเคลียร์ปัญหากันได้ก็ได้นะคะ ในปัญหาที่ค้างคาไว้ หรือบางท่านอาจจะไม่ได้ติดภาระอะไรแล้ว แต่ว่ายังติดอยู่ที่จิตใจที่ยังไม่สามารถเคลียร์ความรู้สึก กลัวหรือว่าความรู้สึกที่ หรือว่าความรู้สึกที่ตัดสินใจผิดพลาดไป ยังไม่ให้อภัยตัวเองประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของจิตใจนะคะ แม่หมอว่า มันสำคัญนะคะ จิตใจเราคือสิ่งสำคัญนะคะ ผู้อื่นสามารถให้กำลังใจเราได้นะ ก็เพียงชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ แต่ว่าจิตใจเราคือแหล่งพลังงานของเราเอง เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาจิตใจเราให้คงที่อยู่เสมอนะคะ เข้าใจว่าจิตใจบางทีก็อ่อนไหวไปตามความรู้สึก ขอให้เวลากับตัวเองสักหน่อยนะคะ และบอกกับตัวเองว่าเราต้องทำได้ สักวันหนึ่งเราจะ หลุดพ้นจากสิ่งต่างๆ เราจะมีพลังงานดีๆ ฮีลจิตใจตัวเอง แล้วก็จะดึงดูดสิ่งดีๆให้กับตัวเรานะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ที่มาพบคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมหากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ